เนี่ยก่อนอื่นนะั้นหลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุการเมื่อวานทางขณะของสสสุขสมรวยวันธนียกุลเพนบด้มาเมื่อวานไปไหนตัวแทนมา ขนาดทรงห้าพร้อมกันรับผ้าเป็นเลาะในหมาพงผ้าเลาะเบิงว่าเจดจันไดกุบาาจารย์ประสงค์องค์เนธแม่ชีชิบมื่นลอมญาโยมมาวัดชิบมื่นลม ก็เลยพเนเพันเป็นขอคิดเป็นกระผ้าอยางหลาอเบิ่งเมื่อวานก็พอดีกุบาอาจารย์ฉันเพ่นพอดีก็เลยกินเข่าเจ้หน่อยซะว่าสันดงตาว่าเน่อ และนอกจากนั้นพระครูสุตธรรมวิสุทธ์พร้อมคณะสงฆ์วัดป่าศีลาลามอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดและผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมถวาย ปัจจัยเพื่อชำระนี้ทรงและบำรุงวัดบาพระศาสนาเมาื่อวานนี่จำนวนหนึ่งพันบาทเป็นมาถวยายสักการะพร้อมเข้าสารอีกสี่กระสอบคเหมือนี่พาก็เห็ุหน้าได้ยาโยมไหมผ่ <c oughs> าเห็ุหน้า น้อแล้วก็แจกใจวันนี an, ้โอ้จะเป็นดีแห้งลงตาว่เพนมาถวายมืวันสีกระสอบแล้วก็ไปทั้งวัดผิดแนวไปทั้งวัดทั้ระอาจารย์มหาฉลาม เมื่อวานแนี่นอกจากนั้นนายชัยรัตน์แต่แต่เมื่อก่อนนอสเกติรินทิต้อมนอกล่องดวงพร้อมญาติผู้ใหญ่ <c oughs> ญาติผู้ใหญ่ก็คือพ่อแม่ทั้งสองทางปูญญาเป็นต้นทำบุญถวายวัดบ้านก็ะบอน เพ <|so|> ื่อเป็นข่าปัตตหารนำปานะข่าน้ำค่าไฟเป็นต้นีหนึ่งพันบาทนในพานะประโยโหตุนอกจากนั้นพระมหาวินัยรัตนวังโสเปลียนธรรมแปดประโยค นอวัดพระศีเจริญนหนองไส้หลวงพ่อเยาคุนเท่าเป็นมาถวายพาคณะพร้อมคณะสรงระยะโยมว้านพระศีเจริญบ้านหัวตะพานอำเภอหัวตะพานหยาโยมมาหลายเติบเป็นทำบุญหยาิโยมเป็น สี่สิบห้าสิบประมาณนั้นเป็นมากเมื่อวันมาถวายจักรระบำรุงบวรพุทธศาสนาหน้าร้อยบาทบำรุงท้าขาดหลวงตาห้าร้อยบาทรวมเป็นหนึ่งพันบาททายารรมืนอื่นมีทูบเทียนน้ำดื่มเป็นต้น น,นิพพานะปัจโยโหตุนอเ <c oughs> มื่ออื่นเป็นวันพระเดอออยาิโยมต่างเจตต่างใจรักษาอุโบสถสินข <c oughs> ันตามธรรมดาแล้วหวังบอลพังกาหนาแรงหนาฝนหนาหนาวเป็นกับสมมท่านจินอุโบสถ แต่ว่าธรรมเนียมของทางเฮ้าหันขนอกพันษาแล้วนกย่างนี่บินไกลไกลพูน่นไปหอดภูเขาขันธมาศพุน่นบันนี่จะคอยโง่ขึ้นมากนาอ <c oughs> บินไปเก่าเดือนพุนะ่นเนยบ่อยแมนหน่อยจะได้โง่ขึ้นมากจัิสินะ พ่อจะนั่งก็เตียมตนเตียมโตเนอะพ่อออกก็ดีพ่อออกก็เห็นแต่พอไส้ว่อใหญ่ล่มเบิ้ลได้นั่นเนาะผู้ใด้แน่พอออกพ่ที่สมถะเนอะหูโบชดไม่ออกก็ดีกับประกันต่างใจตต่างใจเด้อชีวิตกองเฮาเนี่มันน้อยน้อย โอกาสนะจะตใจสั่งสมบรถร้องคือง้ามขั้นดีเนี่ยเป็นเวลา <c oughs> หน่อยนิดเดียวบอกพ่อลอยปีไหมบกพ่อลอยปีกับเบิดอายุหลวงพ่อบระครูมางคนวาระวัดกับเจ็ดสิบแปดปีไปเจ็ดสิบแปดปีสี่เดือนหรือเท่าไหร่ นี่หลังพันวันแา่กาแก้มรณภาผา <c oughs> บ่หอดแปดสิบสามประเดพระคุณหลวงพ่อก็ดีอันนี้เวลามนหน่อยอยาโย,ยนทั้งหลภาชนันมนีการหลวงตาก็จจบาเาอย่างไรเมือนก็จจได้จัดพาไป วัดบ่อเชนงะอ๋อเออน่านซาตุนเลยมากราบคารวะเพุนเอาเคยอยู่น้ำพน่นนะอืะมมาหาจารุมากราบคารวะศพหลวงพ่อปุกภูมงคอนวาราวา มืออ่อเอินจัดไปหาแห่งหนึ่งวัดบ่อชะแนงสองวัดอสองบ้านพ้นแพงตามปกติสามวัดพนเมืองหน่อยบ้านพ้นเมืองเที่ภักสงเก่าผู้ดิน ผู้ดินทินร,รมจากการนัรท่นตามปกติหาวัสวางวนารามบัณนไพใหญ่จัน,น้อยกับประมาณวันละสิบหรือซิบปลายจังน้อยบางบัตรกะดีจังสินาอันนี้พระครูบาอาจารย์บัณหน่อยพระเลวายัานิมนต์ค <c> ร <oughs> ูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ไป เมตตาไปฉันประหารเศร้าปัจจันิกาลงตากะป่าโรบมนีม้าวมนิฟังพุทธพจน์มันไม่ไฟชิดับอีกประจักมัมนีก็ดีเอาทบทวนเด้อมนีว่าโบรายเราเจ็ดมงเก่านะที่อีกเั่นน่อย ที่ลองตาปาโร่ไเธอเข้าก่อนนั้นคลืหัดชาวบ้านเกียดคร้านไม่ดีบันบชิตไม่สำรวมก็ไม่ดีผู้ครองแผ่นดินไม่ใครควรก่อนทำก็ไม่ดีบัณฑิตมักโกรธ ก็ไม่ดีอันนี้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่บดีบอกว่าเนี่ยลวงตาก็เลรปลาลบขอต่อมาผู้คองเรือนขยันนี่คารือฮัดขยันนี่ดี มีโภคะแล้วแบ่งปันกดีนมีแล้วแบ่งปันพื้นถึงที่ได้ผลสมหมายไม่เหลืองลอยอันนี้็ดีถึงคราวสูญเสียประโยชน์ ไม่หมดกำลังใจดีครบสี่พอดีอันนี้ว่าเรื่องดีเนะนี่เป็นแนว่นั่นอ่าบันี้ฟังต่อไปอีกจักงหน่อยนะมัเชชะยะสังปโต ได้ยศแล้วไม่พึงเมาวะสันบันี่ยถ้ามียศแล้วเมาเนี่ยมันเซ่แมนบอก <c oughs> ขนาดเมาเหลากันยังเซ่เห็นบอกเมายศแห่งนักก็นั่นขันพุทธิเมายัยหลดนั่นนั่นยศถามบรรดาศักดิ์หลด ส่วนมากแล้วโหดไรท่ทารุณมึงไม่รู้จะก,กูหรือพ่นวะกูคือใครพ่นวะถามข้าเจ้าแม่ลืมหัวเจ้าของหลงหัวเจ้าของมึงหัวจักกูบ่วากูคือไผเพื่นวะคันเมาและเป็นแนวนั้น เด้อันนี้ได้ยศแล้วไม่พึงเมาควรใช้ยศนั้นให้เกิดประโยชน์ความหมายของพระพุทธเจ้าเขานะอันนี้คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองนี่บัดน,นี้ณนะพยาเทปัตาสังสยังจนข้อที่สอง ถึงมีเหตุอาจถึงแก่ชีวิตก็ไม่พึงเสียใจน่ายคิดบอพุทธพุ์ตัดถึงมีเหตุอาจถึงแก่ชีวิตก็ไม่พึงเสียใจ จะว่าหลวงตาพยายามเมาอย่าให้น้ำคนอย่าเป็นถูกน้ำคนเพราะว่าแต่ละคนนั่นก็ทถุกคนมาจโลกมนุษย์แต่ละคนก็มาทองเที่ยวบ่ไห้มาอยู่อีหลี บ้านเฮื่อนเท่ามองอยู่ก็มีผีปราษาหมองฝังหมองเผาก็มีบางแนหนายเขตบ่โลกมโนเท่านันี่มันเป็นแล้วนั่นเพราะฉะนั้นพระบุทธเจ้าได้ตัดเตือนสถิแม้มันจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงถึงชีวิต ก็ไม่พึงเสียใจทำความเข้าใจให้รู้เรื่องทำไมจึงเป็นเช่นนี้ขึ้นอยู่ที่กฎแห่งกรรมแต่ละคนสร้างมาสร้างไว้ในอดีตอันีหนึ่นนนงสร้างไว้ในปัจจุบันอันหนึน่ง มันจะเกิดขึ้นแก่ชีวิตของแต่ละคนห้ามบอดายจักหน่อยคือการกับเ้าตาหมักหุงเอาหมักเพลใส่หลายมันกับเพชรห้ามมันก็บบอดายพอเฮาเป็นผู้เอาใส่บางคนเป็น เอาน้ำปลาเอาปรแดกใส่เหมือนใส่เกินไปพอจิ้มปวอมหรือเข้มเข้มเข้มพะเอาะก็เข้มแล่เจ้าของไป็ผู้เอาใส่ที่ไปโทษผู้ใดอจงที่นะขนนหมักน้าแส่หลายก็สมสมสมพะเนาะเป็นแต่เ <c oughs> บิงตะเบิงเนาะเจ้าของเป็นผู้ใส่แล้วโอ้ยจะเป็นสมพะเนาะเอา ก็เจ้าของอใส่เองนางเธ้าบาใส่หน่อยพ่าเนจะาจางๆพอดาเจ้าของเหตุเจ้าของตีจังสี่ก็มีพเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุของมันคือกรรมเนอะเพราะฉะนั้นมันจะเกิดเหตุอาจถึงชีวิต เราก็ประทึมทําพึงทําความเข้าใจว่ามันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันไม่พึงเสียใจอันนี้คือคนมีธรรมคุ้มของจิตเป็นจังสัน้นส่วนข้อที่สามวายะเมเทวกิจเจสุ พึงพยายามทำกิจทั้งหลายเรื่อยไปกิจใดที่เรามีอยู่อย่างเห็นหน้าเด็กทำเรื่อยไปเข้าอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็เพื่อแหละดูแลตแต่ความสายของเฮือนของซ่านทั้งวัดทางว่าก็ดูแลถ้วยบวง จะต่อข่าทั้งไถยทั้งรถทั้งเรือและนอกจากนั้น <c oughs> ล่างถ้วยล่างจานก็ททำเรื่อยไปจังเซนาะบ่ต้องไปหุ่นไหวบ่ต้องไปงุดเง็ดบ่ต้องไปจมไม่ไผมีอย่างก็เฮ็ดซอยกัน เบิงแยง่งซอยกันยังสิมันก็ะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเย็นสบายถึงแม้จะมีกิจมากขนาดไหนแต่ใจก็สงบได้นี่ใสหลักธรรมจังสิเฮ็ดเลือ่อยไปขันหยาไม่ขึ้นมากก็ถอนออกกึ้นจังกะตัดหยาเดะู่เนอะ เสียงเครื่องตัญ้านาเทียเวทเลื่อยไปบ่ต้องไปจมให้มันหยาจะเป็นพวดจะเป็นพ่อยกูพอแต่วานส่มันคือขึ้นมาหลายแทรเพ่นว่ะไปจมให้ห้าเขาก็บาห้าบบาดดับเบิลบ้าพพ่นอกกีกนอยเจ้าผู้ใดผ้าจมปานมาหญ้ามันมีหูวันี้แม่จมได้จมบันดีจมได้จมเอบเดอจื่อไหวเดอ แม่จี้ก็คือกันอย่าไปจมไห่ถวยให้บวงได้นอย่าไปจมให้ใบไม้จะไม่ลอนตายเอียงก็ตอกกระเดื่อแต่พลชวายอยู่รังวาบ้าปพ่อป่วยอันพ่านแนกนี้ว่าหนั่นพุทธเจ้าเลยว่าพึงพยายามทำกิจทั้งหลายนันเรื่อยไป เกเนี่เขาเคยเห็นมากแต่จะเกิดมากผนหูจากมาเฮ็ดเลยไปยังสันแหละเฮือนมันหกกระกวดเฮือนวัดมันหกกระกวดวัดสลามันหกกระ,กวกกระขวดสะลาเสือผ่ามันโชกกระโปงเข้ากับซักกระเฮ็ดอยู่อย่างสี่แหละมันเป็นนาทีเดอ้อบัน้ยาน่านาบูดนาบึงได้อย่าจม ทำเลื่อยไปไปงพุทธเจ้าพ้นมาเดี๋ยวมันก็เล้่ยวเดี๋ยวประเทศโปซาวนนะ่ข้อสุดท้ายบุญมณีน้อยๆอีรีใดสังวะเรวิวรานิจจะข้อที่สี่บัญมีเพิ่งระวังตนไมให้มีช่องเสีย บัดชดทายแม่ขากบอมองเนี่ระวังห้า่ให้เสียบใหไม่ช่องใดที่เสียหายทางตาทั้งหูทั้งจมกูกทั้งลินทั้งกายทั้งใจกระสังจ,งจังทินะเพิ่ระวังตนไม่ให้มีช่องเสียเห็นอย่างกระบห้เกิดบาป ขันสรุปได้ได้ยินีีอย่างก็ไม่ให้เกิดบาปได้กินอะไรก็ไม่ให้เกิดบาปได้รถอะไรก็ไม่ให้เกิดบาปสัมผัสอะไรก็ไม่ให้เกิดบาปแม้นึกคิดเรื่องใดๆก็ไม่ให้เกิดความเสีย บ่ให้มีสิ่งใดช่องเสียก็หมายความว่าระวังไม่ให้บาปมันเกิดการพูดการอะไรต่างๆระวังอย่าให้มันผิดพลาดพูดแต่คำสัต์คำจริงทำแต่สิ่งที่ดีงามระวังสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ก็คือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง บางแย่งมันอยู่จังสีพุทธเจ้าพันว่าถ้าขอาใจตัวเดเห็นถวยบรางก็อย่ไปจมให้ถวยอย่าไปจมให้คนเพรอคนก็บระยุหันเจ้าของอยู่ผู้เดียวยังจมอยู่บางคนถอกว่าพูอยู่เมื่อกระลิ่งขาลาดทุน ว่าไม่ไผก็โจมผู้เดียวโจมให้ถวยโจมให้จานฟังป่านว่าไม่มีหูวันนี้แม่ห <c oughs> น่อยเปตาลุตตนศาสตร์ค้นเนี่ยขันฟังเบิงมองนี่แหละว,วันนี้นี่ถ้ามาพระเจ้าแสดงไว้ให้เฮ็ดดีเรื่อยไปสรุปสันสันพระชนันืมนีหลวงตานำปารบธรรมะ สี่ข้อได้ยศแล้วไม่พึงเมาควรทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นเพราะมียศนั้นข้อที่สองถึงมีเหตุอาจถึงแก่ชีวิตไม่พึงเสียใจเพราะมันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมข้อที่สามพึงพยายามทำกิจทั้งหลาย เรื่อยไปตามลำดับจนกว่าจะแล้วเสร็จอะไรเกิดขึ้นมาดีไม่ดีอย่างไรเราจัดการแก้ไขประการสุดท้ายพึงระวังตนไม่ให้มีช่องเสียคือพยายามไม่ให้มันผิดพลาดดีตลอดไปชีวิตของเราท่านทั้งหลายจะได้เย็น เย็นแล้วก็สงบไปตามลำดับพไปนั้นวันนี้หลวงตาปารบมานะ้อก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลาด้วยอนุภาพบารมีคุณปฏิรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและประสงคุคณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเดรานุเตระคุบาจารย์ประสงค์องค์สามเณร แม่ชีแม่ามพามพระพามตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีที่เราท่านทั้งหลายเกิดมาเป็นมนุษย์พระผูพุพพพทธศาสนา,ศาเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิโดยอำนาจแห่งบุญที่เราสร้างมาและเราก็เป็นสัมมาทิฏฐิ มีโอกาสสร้างสมบรณค์คุณงามความดีมีการในทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาบำรุงบิดามารดาสงฆรญาตเป็นต้นหลับตาลงศักนิดสํารวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิน้อมจิตเข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรมน้อมบุญกุศลบารมีธรรมเข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อเจตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่อเ,อบ,เอบิกบานเนรบิมผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมกล้าวถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรราชการที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราเจ้าทุกทุกพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกทุกพระองค์ที่สิ้นพระชนไปแล้วน้อมกล้าวถวายเป็นพระราชกุศลแดส่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในราชการที่เก้า พระบรมราชชนีพันปีหลวงน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกกศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชนินีและเจ้าคุณพระชนินีนาฏเิรายกัญญาณีตลอดพระบรมวงศ์สานุวงศ์ท,ทุกพระองค์น้อมบน่นน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเจ้าอาจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกอ้ธิเทบุญกุศลในแกบิดามารดาของใครของมันเด้อจากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามเนื้อเเห็นใบหน้าของคุณพ่อเนื้อก็เห็นใบหน้าของคุณแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา ผู้ที่บุญกุศลให้ะแก่ผู้ญาตาิยายสามีพัญญาบุติดาลูกหลานครูประชาอาจารย์ผู้มีประกาศรกคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดามสมรสทั้งหลายขอทุกทุกฝ่กายจงรับรู้ระรับทราบขอให้อนุโมทนาสาทุกการเหม่กระตนทำเองถ้ามีความทุกข์กห้พ้นจากทุก ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิงย่งขึ้นไปขอปเิรานุเทระกุมาจารย์ประสงค์องค์สาเมนเนรแม่จีแม่พราม์ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วหมู่บ้านของเราทั่วตำบลของเราอำเภอของเรา ทั่วจังหวัดของเราทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไปเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะภะระปฏิพานธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติเนื้อคิดเจีงใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้น,นจงพรันสําเร็จจงพรันสําเร็จจงพรันสําเร็จและไหนที่สุขอใอยมีโอกาสได้ประพฤตปฏิบัติธรรมนำตนในพ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมักผลพนิพพานด้วยการจงทุกท่าน ทุกคนเทอน